ค่ะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด มาชวนทำเด้อจ้า นี่เลยค่ะ แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เห็ด ใส่ไข่สามลูกนะคะ เดี๋ยวผสมแป้งกับไข่ก่อนนะคะ เฮาหั่นแบบเป็นแผ่นนะคะ นี่เลยค่ะ ชุบไข่แล้วเราจะทอดนะคะ อยากได้แผ่นใหญ่ๆ เลย เอาไหลไป นี่เลยจ้ะ กลับนะครับ ชุบ ว้าว โอ้ สีสวย เฮ็ดกินเองก็ย่องเองนะคะ บ่ย่องเจ้าของเองจักสิย่องไผนอ นี่เลยจ้า นี่เลยค่ะ ทอดเรื่อยๆ เลยนะคะ ผู้ใดเฮ็ดหยังกินแน่น้อมื้อนี้ แก๊สก็สิหมดนะคะ สิทอดทันเบิดบ่จักนี่ อันนี้ใส่แป้งไม่เยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็ทอดต่อนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว นี่เลยค่ะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แซ่บ แซ่บมาก แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ